สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ 3 ประเด็นก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนยูพบยังบอย ประเด็นที่ 1 ครับปีศาจแดงแค่เล่นตามโปรแกรมอย่างที่หลายคนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเนี่ยการันตีการเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับ 1 ของกลุ่มเป็นที่แน่นอนแล้ว หลังจากที่เอาชนะบียาร์เรอัลมาได้ 0-2 เมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งนั่นทำให้ราล์ฟ รังนิกสามารถทดลองแผนการเล่นรวมถึงทดลองดูฟอร์มการเล่นของผู้เล่นคนอื่นๆได้ในทีม และเป็นการพักบรรดาตัวหลักของทีมเอาไว้ใช้ในเกมคืนวันเสาร์ที่จะบุกไปเยือนนอริชซิตี้นั่นเอง ไม่แน่ว่าหากตัวสำรองบางคนนะครับสามารถทำผลงานได้ดีในเกมนี้ บางที11ตัวจริงในนัดต่อไปของราล์ฟ รังนิกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนได้ครับ ประเด็นที่ 2 ครับยังบอยมีพื้นที่ลุ้นยูโรปาลีกจะบอกว่ามีผลเลยก็คงไม่ถูกสักทีเดียวนะครับเพราะสำหรับยังบอยแล้วที่มี 4 คะแนน พวกเขายังมีโปรแกรมลุ้นจบอันดับที่ 3 เพื่อไปเล่นในยูโรปาลีกต่อไปให้ได้ โดยต้องมีเงื่อนไขว่าต้องให้ตาลันต้านั้นในทีมอันดับที่ 3 ที่มี 6 แต้มแพ้บียาร์เรอัลและพวกเขาต้องชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้เท่านั้น ซึ่งต้องบอกนะครับว่าพอมีโอกาสเหมือนกันเนื่องจากว่าปีศาจแดงก็ลอยลำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากว่ายังบอยนะครับสามารถเล่นได้อย่างดุดันเหมือนในเกมแรกที่เฉือนชนะแมนยูมาได้บางที 3 คะแนน ก็อาจจะไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับพวกเขาในเกมวันพุธนี้ 3 ครับสถิติที่น่าสนใจของยังบอยยังบอยไม่เคยเก็บแต้มในการออกไปเยือนคู่แข่งตลอดประวัติศาสตร์การเข้าเล่นในรายการนี้เลย ซึ่งก่อนเกมเนี่ยพวกเขาแพ้ไปแล้วทั้งหมด 5 นัด แถมในฤดูกาลนี้นะครับ2เกมที่ไปเยือนตาลันต้ามีบียาร์เรอัลและพวกเขานะครับก็ยิงไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวด้วยซ้ำยิ่งไปกว่านั้นครับสถิติในการบุกไปเยือนอังกฤษ 4 ครั้ง ก่อนหน้านี้พวกเขาจะไม่เคยเอาชนะได้เลยเสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกัน แต่ใดก็ตามครับตลอด 9 นัดที่ผ่านมาเนี่ยที่เคยพบกันจากทีมเมืองผู้ดีนะครับ1ใน 2 เกมจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเอาชนะได้ นั่นก็คือการเอาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่เปิดสนามรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมานั่นเองครับ สำหรับข่าวต่อมาครับริโอเฟอร์ดินานด์ครับอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชี้ว่าทั้งอารอนวันบิสกาและลุคชอนั้นต้องพบงานหนักกับการแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีม2แบ็กผีไม่ได้ลงเล่นในเกมประเดิมสนามนัดแรกของราล์ฟ รังนิกที่เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนื่องจากการบาดเจ็บ โดยเป็นดิโอโกดาโลครับแล้วก็อเล็กเตลเรสที่ได้ลงเล่น ซึ่งทางริโอเฟอร์ดินานด์นะครับมองว่าด้วยรูปแบบการเล่นของนายใหญ่ชาวเยอรมนีทั้งวันวิสกาและลุคชอนั้นต้องเจอกับงานหนักในการแย่งตัวจริงแน่นอน ผมขอพูดตามตรงนะครับวันวิสกาที่มีงานหนักหนาสาหัสเอาการอยู่ในการกลับเข้าสู่ทีมเช่นเดียวกันกับลุคชอครับเฟอร์ดินานด์กล่าวผ่าน YouTube Channel ของตัวเองนะครับบอกว่าทั้งคู่มีผลงานที่ยากลำบากสุดๆ สิ่งหนึ่งที่ผู้จัดการทีมคนนี้ชื่นชอบสุดๆนะครับนั่นก็คือฟูลแบ็กที่สามารถเล่นกับบอลและก็ครองบอลได้อย่างแท้จริง เช่นเดียวกันกับการทำอย่างอื่นอย่างการ pressing เขาต้องผ่านบอลให้ดี นั่นคือจุดอ่อนในเกมของวันบิสกา คงต้องมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เพื่อกลับสู่ทีมให้ได้ครั้งหนึ่งนะครับ ข่าวต่อมารังนิกพอใจฟอร์มผีหลังจากซ้อมวันเดียวชมโดขยันมากๆรับรังนิกพอใจผลงานลูกทีมในเกมเบียดเอาชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 ครับพร้อมชมคริสเตียโนโรนัลโดขยันไล่บอลรังนิกประเดิมในการคุมปีศาจแดงด้วยการพาทีมเอาชนะพาเลซ 1-0 จากประตูของเฟสนะครับโอ้โหบอกตรงว่าเทพเฟสเรากลับมาแล้วนะจ๊ะเก็บ3คะแนนพร้อมขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่6ของตารางครับตามพื้นที่ top 4 3คะแนนกุนซือชาวเยอรมันรายนี้ได้คุมทีมซ้อมวันเดียวเท่านั้นคือวันเสาร์ก่อนลงแข่งว่าผมมีความสุขมากกับแนวทางการเล่นของทีมโดยเฉพาะการ pressing ในครึ่งชั่วโมงแรกมันพิเศษเลยขาดแค่สกอร์นำ 1-0 หรือ 2-0 เท่านั้นวิธีการที่เรามีการป้องกันเรา control เกมได้และการได้ clean sheet คือส่วนสำคัญที่สุดสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและต้องรักษา clean sheet ให้ได้ ซึ่งด้วยการซ้อม session เดียวผมพอใจมากๆเราทำได้มากกว่าที่ผมคาดด้วยซ้ำเราพยายามสุดตัวอยู่เสมอเราไม่ได้หลุดเลยยกเว้นช่วง5นาทีสุดท้าย ช่วงเวลาอื่นๆเนี่ยเราพยายามบีบพวกเขาให้ห่างจากประตูของเราเราต้องเล่นแบบกองหน้าคู่โดยเฉพาะในตำแหน่งตรงกลางและอีกอย่างนะความขยันของโรนัลโดตอนที่มีบอลเนี่ยต้องชื่นชมเลยรังนิกกล่าวทิ้งท้ายครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ